อย่าไปฮื้อน้อง อย่าไปฮื้อน้อง พี่บุ้งกี๋ไปไหม ไม่ไปเลยเหรอ กี๋ปะ ปะ บุ้งกี๋ บุ้งกี๋ปะ ปะ เดี๋ยวแม่เปิดประตูรั้วให้ลูกปะ ปะ กี๋มา โอ้ นี่พี่บุ้งกี๋เจ็บขา เดินขยอกขยแยก ดูพี่บุ้งกี๋เจ็บขาดิ ไหนดูท่าเดินสิลูกมา เร็วมา ไหน โอ้ย ไหน โอ้ย เจ็บขาข้างนี้ โอ้ย เป็นไรเนาะ ใครทำอะไรพี่บุ้งกี๋ <laughs> ดูเขาเดินดิ แม่ไปซื้อกับข้าวให้ ไปเดินดิ เดินให้แม่ดูดิ ไป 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 แม่พาไป ไป มา เดินหน่อย วันนี้นอนทั้งวัน ไป มา เดินหน่อย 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 นู่น ป๊อกไก่ตองไปนู่นละ ตั้ง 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 เอาไป ไป ไป เอาไป ไป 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 เจ็บจริงหรือว่าแกล้งเจ็บ โอ้ย ฉี่แค่ตรงนี้เหรอ ไปไกลไม่ได้เหรอลูก หืม ไปไหน ตั้ง ตั้ง พี่ป๊อก อย่าพากันดื้อนะ นะ อย่าพากันดื้อนะ ไหนล่ะ เอา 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 ไปเลยดู
ไว้เห่า
ไม่เห่าหรอก อุ้ย ทำไมน้องอยู่สูงขนาดนั้น <laughs> ทำไมน้องขึ้นไปขนาดนั้นนะ เอา
ตัวจะดูสั่น เห่า
อย่าเห่านะ หนู
มันจะมี
ตังตัง กลับมาแล้วค่ะ ยำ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  เฮ้ย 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 พี่วจี แตะแตะ กลับมาแล้วค่ะ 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 เอา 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 พี่วจี เล่นกับน้องไหม ป๊อกอย่าทำน้องนะ ต้อง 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 <laughs> จุ๊บเลยป๊อก จุ๊บเลย หอมไหม หอมกับข้าวไหมเด็กๆ เด็กๆ หอมกับข้าวไหม ใครจะกินข้าว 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 พี่ป๊อกจะกินข้าว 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 เอาไป ไป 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 ไปแล้ว ไปทาง ไปแล้ว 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 พี่ป๊อกจี บ๊ายบาย จุ๊บ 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 จุ๊บ